สรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสัง
ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิธัมมังสร
ณังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมา
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทายามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา ปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวร
ปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคาสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิ
คุณโยมทั้งสามท่าน ได้กล่าวคำถวาย ผ้ากฐิน ในวันนี้ท่านที่หนึ่งจะได้กล่าวเป็นภาษาภาษาบาลีขอเรียนเชิญคุณโยมจริตธีระชิตกุลนำกล่าว ส่วนท่านที่สองคุณโยมภูริทัศน์กุลนำกล่าวภาษาไทยให้ ญาติโยมผู้ร่วมบุญร่วม กุศลถวายผ้ากฐินในวันนี้ให้กล่าวตาม
เดี๋ยวตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ
อ่า บอกตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันตั้งใจ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พันเต
อิมังมะ
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต อิมัง
สัพพริวารัง
สัพปริวารัง
กฐินะจีวระทุสัง
กาถินะจีวร
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคัน
ยะ
หายะ
สุขายะ
อายะสา
นิพพา
All of us would like to offer. May the monastic community accept Kathina robe together with other offerings from all of us.
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้า แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ คณะบางจาก โยมถวายองค์ที่สองถวายองค์แรกก็ได้อาตมาอยู่ตรงคลอง
สาธุคุณโยมนะสาธุดังๆว่าคุณนะ
ลำดับต่อไป คุณสุวรรณี ตัวแทนจาก เภสัชบาง
จากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน
ท่านนายกมาได้เลยที่ปู
สำเนา รัศมีทัศน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำผึ้งคุณโยมสุดารัตน์ สังศรีจันทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดบางน้ำผึ้ง ในเข้าประเคนผ้า
พระคุณเจ้าช่วยรับ
ตลอดจนถึงท่านทั้งหลาย
รูปใดรูปหนึ่งรับได้หมดนะครับ
มา ร่วม
เอาเชิญครับนายพลเลย
เรียนเชิญคุณโยมทุกท่านเลยนะที่มีผ้าไทยนะ
ถวายรูปหนึ่งได้ทั้งนั้น
เข้าไปประเคนถวายองค์ไหนก็ได้คุณโยม ขณะนี้พระประธานในพิธีได้ถวาย เป็นของผู้สวดพระชุดสวดหลังจากนั้น ก็ได้อปโรก สวดอปโรก อปโรกก็ หลังจากเสร็จสิ้นแล้วจะได้เรียนเชิญ คณะท่านเจ้าภาพ ได้ถวายปัจจัย เป็น
ไป ถวายรูปที่สองเป็นต้นไปได้หมด
เมื่อญาติโยมได้จังหวัดทั้งกรุงเทพมหานคร จังหวัดสมุทรปราการปทุมธานีนนทบุรี มาจาก หลายหมู่บ้านหลายตำบล หลายอำเภอหลายจังหวัด ก็น่าชื่นใจ ญาติโยมที่ได้ กล่าวคำถวายผ้ากฐินสามภาษาด้วยกัน ภาษาบาลีภาษาอังกฤษ ภาษาไทย หนึ่งครั้งนะคุณโยมอันนี้แหละเรียกว่าเราท่านทั้งหลายได้รักษาความไตรจีวรบริวารกฐินแล้ว ลำดับต่อไปก็จะได้เรียนเชิญ ดรผู้เป็นประธานสงฆ์เป็นเจ้าอาวาส วัดบางน้ำ เพียงที่เป็นโรงทานสักครู่นะคุณโยมนะเดี๋ยวเราสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวรอสักครู่จะได้กล่าวจะได้ถวายปัจจัยเสร็จแล้วก็จะได้กล่าวคำถวายพระป่า ได้ฉลองศรัทธาฉันภัตตาหารเพล กรวดน้ำรับพรเสร็จแล้วคุณโยมก็ รับประทานอาหารกันเจ้าภาพ ที่มาร่วมงานบุญกฐิน และก็ลงทาน โยมทั้งหลายคณะด้วยกัน กำลังจะน้อมถวาย ปัจจัย บริวารกฐิน แด่หลวงพ่อเจ้าอาวาส ผู้เป็นประธาน มีเพียงหนึ่งเดือนหนึ่งปีถวายได้เพียงหนึ่งวัดหนึ่งครั้ง ต่อไปก็จะไม่มีการรับกฐิน นะเพราะว่าจะเป็นผ้าป่า หมดเขตกฐิน แล้วก็จะเป็นเขตจีวรคุณโยมนภาดาชีราธิสกุลและก็บริษัทบางจากคอ
ขออนุญาตนะคะ ท่านใดที่จะถวายปัจจัยเชิญได้ณเวลานี้เลยนะคะ ขอกราบเรียนเชิญเลยค่ะ เพราะบางท่านยังไม่ได้ถวาย
ประชาสัมพันธ์ ให้ญาติโยมได้ปฏิบัติ ให้ถูกต้องตาม ในวันนี้เดี๋ยวเราสักครู่นะคุณโยมนะหลังจากที่ท่านคณะท่านเจ้าภาพไลฟ์